สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา setup นะครับหน้า Lock Screen ในเวอร์ชันพิเศษกันนะครับ แอปพลิเคชันที่ต้องใช้ Widget Locker กับ uccw นะครับสามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับส่วน Widget Locker เนี่ยมันไม่เป็นตัวฟรีนะครับราคาประมาณ 90 บาท สามารถหา APK มาใช้ได้ โดยทั่วๆไปนะครับแล้วก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกลับไปซื้อของแท้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่ม setup กันเลยนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับเราจะได้ไฟล์ zip มานะครับให้เราทำการคลาย zip ก่อนนะครับ หลังจากที่เราคลาย zip เรียบร้อยนะครับ ข้างในจะมี โฟลเดอร์ อยู่ทั้งหมด3โฟลเดอร์กับ1 wallpaper นะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราไปที่โฟลเดอร์ lock widget นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ install ไฟล์นะครับ ให้เลือกเป็น widget locker นะครับ หลังจากที่เลือกแล้วนะครับก็จะเห็นว่าจะมี install only กับ install and add นะครับตอนนี้ผมเลือก install only ไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเข้าไปในแอป widget locker นะครับอันนี้คือหน้าตานะครับ หลังจากนั้นข้างบนจะมีปุ่มเป็นปุ่ม setting อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้น กดค้างไปที่หน้าจอนะครับแล้วก็ไปเลือก custom slider นะครับ แล้วเข้ามาที่ธีม Android นะครับเราจะเห็น ตัวนี้ครับ ncjb2 นะครับซึ่งเป็นไฟล์ที่เรา install มาเมื่อครู่นะครับแล้วก็เราจะได้ลักษณะของ slide unlock แบบนี้ให้มาติ๊กออกตรงนี้นะครับ ติ๊กออกไปนะครับเราก็จะได้ไอคอนที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับสำหรับธีมตัวนี้นะครับแล้วก็ กดโอเคออกไป หลังจากนั้นเราก็มาทำการ edit ให้เลื่อนไอคอนไปทางซ้ายนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่าแถบสีเขียวๆเนี่ยขึ้นมานั่นหมายความว่าพร้อมให้เราแก้ไขนะครับแล้วก็ไปเลือกที่ Widget Locker Action นะครับ เสร็จแล้วในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Google นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็ไปเลือกที่ไอคอนนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็กลับไปที่โฟลเดอร์ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับจะมี โฟลเดอร์หนึ่งชื่อ Lock Icon นะครับให้ไปเลือกในนี้นะครับ จากนั้นนะครับอันแรกผมเลือก Google นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลื่อนไอคอนขึ้นไปข้างบนนะครับ แถบสีเขียวๆจะเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ ให้เลือกไปข้างบนเสร็จแล้วก็ไปเลือก Widget Locker Action นะครับตอนนี้ให้เป็น Camera นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ไอคอนนะครับก็ให้ไปเลือกไฟล์แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ จากนั้นก็ไปเลือกไอคอน Camera นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เลื่อนไปทางขวานะครับ แล้วก็ไปเลือก Widget Locker Action นะครับ ให้เป็น Unlock เสร็จแล้วก็ไปที่ไอคอนนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ให้ไปเลือก Home นะครับ ไอคอน Home นะฮะ หลังจากนั้นตัวไอคอน Slide Unlock เราก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้เราก็มาลบ ถ้ายังมีอันเก่าอยู่ก็ให้ลบออกไปนะครับ ตอนนี้ลบทิ้งไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นเข้าไปในส่วนของ Setting นะครับ ไปที่ Look and Feel นะครับ ข้างบนนี้ให้ติ๊กถูกเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปเลือก Wallpaper นะครับ ก็ไปเปลี่ยนภาพ Wallpaper นะครับ จากโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ทำการ resize ขนาดไปให้สุดนะครับ ตรงส่วนนี้จะมีข้อสังเกตอยู่นะครับว่าให้สังเกตว่าฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวหนังสือเนี่ยพยายามให้เท่ากันที่สุดนะครับ เพราะว่านี่ผมทำมาเผื่อหน้าจอของโน้ต1ด้วย เสร็จแล้วก็กดเซฟไปนะครับ ในส่วนของ Status Bar นะครับ ด้านบน ถ้าหากว่าใครไม่ต้องการให้โชว์ก็สามารถมาติ๊กข้างล่างนี้นะครับ ให้มันซ่อนได้นะครับ หลังจากเราได้ wallpaper มาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาวาง widget กันนะครับ ก็กดค้างไปที่หน้าจอนะครับ แล้วคราวนี้ก็ไปเลือก widget นะครับ หลังจากนั้นก็ไปเลือก uccw นะครับ ก็ไปเลือกขนาดไซส์2x2 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปมองหา เมนู UZIP ด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็กลับไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ จะมีโฟลเดอร์อยู่โฟลเดอร์หนึ่งชื่อ uccw นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Clock Lock นะครับ อันแรกนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำการ resize นะครับ ขนาดวางบนหน้าจอให้สวยงามนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการเลือก widget อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ uccw เหมือนเดิมครับ คราวนี้เลือกขนาด2x1 ครับ ไปที่เมนู UZIP เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ให้ไปเลือก Call Lock นะครับ หลังจากเลือกมาแล้วก็ทำการ resize ให้สุดนะครับ ทั้งซ้ายและขวาครับ จากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเซตนะครับที่ไอคอนต่างๆ ถ้าเราแตะไปโดนนะครับ แล้วมันเด้งเข้าไปในหน้า setting แบบนี้นะครับ ก็ให้ไปแตะที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกตรง Lock Widget นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็น off อยู่นะครับ ให้เราเปิดเป็น on นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย widget เราเวลาแตะไปโดนก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ ขอจบวิธีการ setup นะครับหน้า Lock Screen ในเวอร์ชัน Note Club Limited Edition นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ